สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ของคุณความรัก มาดูจิตดูใจเขาดูนะคะ เจาะลึกค่ะ เจาะลึกเขากำลังคิดอะไรกับคุณกันแน่ มากันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุมเรามาดูซิว่า คนที่เป็นประเด็นกับคุณไม่ว่าจะเป็นใครทั้งนั้น เขากำลังคิดใครทั้งนั้นคือหมายถึงแฟนหรือคนที่คุณรักนะจ๊ะ เขากำลังคิดอะไรกับคุณกันแน่ อาจารย์จะอ่านตามหน้าไพ่นะ เพราะว่าเมื่อวานก็อ่านแต่ว่าไม่ได้อ่านเป็นเซตไอ้นี่ อ่านเป็นตามหน้าไพ่ไป มา ลมเมถุนตุลกุม คนที่คุณรัก คนที่คุณมีใจ ถ้ามีหลายๆคนก็เอาคนเดียวอะเอาคนที่คุณรักนั่นแหละ นะจ๊ะ The Wheel of Fortune เขากำลังคิดอะไรกับคุณกันแน่ คุณอาจจะดิวกับคนที่เขาค่อนข้างจะนิ่งๆไหม นิ่งๆ ไม่พูดไม่จา ไม่เอ่ยเอื้อน อะไรสักเท่าไหร่ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่านใจยาก เขาคิดอะไรกับคุณกันแน่ คุณสองคนนี้อาจจะเป็นที่วาสนาพามาให้เจอกันก็ได้นะ เป็นบุญเป็นวาสนาหรือเป็นกรรมก็ไม่รู้ว่าถ้ามาแล้วทำให้เรามีความสุขมันก็เป็นบุญเก่า แต่ถ้าถ้าเป็นถ้าการมาแล้วทำให้เราเป็นความทุกข์ก็เรียกว่ากรรมเก่า <laughs> เมื่อวานมีคอมเมนต์ <laughs> ขยันหากรรมเข้ามาด้วยนะ <laughs> ใช่ใช่ใช่กรรมเนี่ยอยู่ที่เราเองเลยจริงพฤติกรรมและการกระทำเราขยันหาคนเข้ามาในกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นไปได้นะจ๊ะอ่ะคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีสิงห์ก็ได้ ราศีมีนได้ธาตุลมมิถุนตุลกุมก็ได้ หรือใครก็ได้ที่ไม่ได้เอ่ยมาในที่นี้นะจ๊ะเขาคิดอย่างไรกับคุณกันแน่ ดูไพ่รวมๆเนี่ย คือคนคนนี้เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจอะไร ถ้ายังไม่มั่นใจอะไร เขาอาจจะไม่ค่อยพูดนะ เขาเป็นคนไม่ค่อยพูด ไม่แสดงความรู้สึกออกมาให้ใครได้รับรู้ เป็นคนช้าช้าช้าไปซะทุกเรื่องช้าจนแบบ ช้าจนหน้าโมโหอ่ะ <laughs> เขาเป็นคนทนเก่ง เขาเป็นคนทนเก่ง ถ้าถามว่าเขาคิดอย่างไรกับเรากันแน่ เขามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยบางเธอเราอาจจะเหนื่อยเกินไปไหม ความสัมพันธ์ที่บุญวาสนาพามาพาไป หรือการหรือการเดินจากไปการหรือการที่ต้องทนอยู่ตรงเนี้ย มันเกิดความไม่แน่ใจ มันเกิดความไม่แน่ใจในบางสิ่งบางอย่าง มันเกิดความรู้สึกว่า เขาอาจจะคิดบวกบวกว่าถ้าเราคอมเมนต์กันได้ หรือถ้าเรายังไปกันได้ หรือถ้ามีบุญวาสนาก็ยังยังสามารถเชื่อมต่อความสัมพันธ์นั้นได้ มันก็คงจะดีอะ เพราะว่าจากที่มองเห็นเหมือนเขาก็เหนื่อยกับความสัมพันธ์ เขาคิดยังไงเขาเหนื่อย เขาเหนื่อย บางทีเหนื่อยกับอะไร เหนื่อยกับการกระทำ เหนื่อยกับคำพูด เหนื่อยกับพฤติกรรม อาจจะเป็นเหนื่อยกับตัวเขาเองก็ได้นะ ไม่อาจจะไม่เกี่ยวกับเราก็ได้ นะจ๊ะ เขาดูไม่มั่นใจ เขาดูไม่ไว้ใจ เขาดูไม่ไว้ใจเลย บางครั้งเขาอาจจะดูเหมือน เหมือน เขาก็คิดเยอะนะ มองความสัมพันธ์ที่เขาก็คิดเยอะ ในความคิดของเขามีหลากหลาย ทั้งมั่นใจและไม่มั่นใจ เริ่มมีความสั่นคลอนทางอารมณ์ค่ะ เริ่มเกิดความไม่เชื่อใจ ไม่มั่นใจ เกิดความรู้สึกว่า ในความสัมพันธ์เนี้ย บางครั้งบางทีมันมี มันมีเหตุผลของมันเกินไป คุณมีเหตุผลของคุณ เขามีเหตุผลของเขามากเกินไป มันดูเหมือนจะไปต่อกันได้ไหม ดูเหมือน จะ จะยังโอเคกับความสัมพันธ์นี้ได้ไหม เออ มันเหมือนกับว่าเขา เขาเริ่มรู้สึกเขาลาง ของความสัมพันธ์ที่เราอาจจะไม่ได้รักกันเหมือนอย่างเดิมก็ได้ <coughs> อาจจะมองว่าไอ้ความรักความสัมพันธ์ที่เราเคยมีต่อกันน่ะ ใน ในวันเนี้ย ในวันเนี้ยมันดูสั่นคลอน ในวันเนี้ยมันดูไม่แน่ใจ ในวันนี้ มันดูไม่โอเค อ่า ไม่แน่ใจว่าเราสองคนยังจะไปกันได้ไหม เพราะว่ามันมีเรื่องของความขัดแย้ง เช่นความคิดที่ขัดแย้ง คำพูดที่เริ่มอาจจะมีความรู้สึกในใจว่ามันไม่ใช่แบบเดิมอีกแล้วก็ได้ ความรู้สึกแบบนั้นมันเกิดขึ้น มันเลยทำให้ เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ เกิดความไม่แน่ใจ เออ เขาวางแผนอะไรเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์นี้ไว้ แผนการของเขาหรือในใจที่เขาคิดไว้อะค่ะ The Death การจบเหรอ วันหนึ่งเราอาจจะต้องจบกันไหม วันหนึ่งเราอาจจะต้องแยกทางกัน แต่เขาก็ยังคิดว่าแผนของเขาเหรอ แผนของเขา The Lover แผนของเขา แผนในใจของเขาเนี่ย เขาอาจจะมองว่าเราสองคนน่ะก็ยังมีความรักกันนะ ยังมีความรักกันลึกๆในใจ ถึงแม้เราจะจบ ถึงแม้เราจะแยกจากกันไปแล้ว ถึงแม้ความรู้สึกที่บางคนเอาแต่ใจในที่นี้ ค่อนข้างเอาแต่ใจ เอาแต่อารมณ์ในที่นี้เนี่ย มัน มันมีประเด็นมีปัญหากันอยู่เนี่ย มันแต่เขาก็ยังรู้สึกหวงแหนน่ะ เขาก็ยังอยากอยากจะมีความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะ ถ้าถามว่ายังอยากมีไหมยังอยากมี บางทีเขาอาจจะไม่พูดแต่เขารู้สึกได้ ความขี้หึงขี้หวง อาจจะหึงหวง อาจจะเป็นความรู้สึกที่เอาไว้ในใจแล้วไม่ได้พูดออกไป อาจจะรู้สึกถึงการที่เราสองคนถึงจะบางคนต้องไกลห่างหรือต้องแยกจากกันอาจจะเป็นเพราะหน้าที่การงานการเงินแล้วก็ชีวิต สิ่งที่เขาคำนวณไว้ในใจหรือคิดไว้ในใจเนี่ยเขายังคงมั่นคง ตัวเขาเองยังคงมีความมั่นคง ยังคงอยาก จะรวมตัวกลับมากันอีกครั้งก็ได้ อืม การรวมตัวกลับมากันอีกครั้งอาจจะเป็นไปได้ ในการรวมตัวนั้น อาจจะเป็นการรวมตัวกันเพื่อ เพื่อวันหนึ่งอันนี้จากกันไปเพื่อ จากกันไปเพื่อสร้างอนาคตจากกันไปเพื่อ ต่างคนต่างไปเติบโตและได้กลับมาร่วมกันอีกครั้ง เขาเขาคิดไว้ว่าสักวันหนึ่งเราคงจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง เพราะความสัมพันธ์ บวกกับความสัมพันธ์ บวกกับความอะไรวรนั้นยังคงอยู่ค่ะ เขารักคุณจริงไหมรักแบบไหน The Fool เขารักคุณจริงไหม บางคนห่างกันแล้วเนาะมันเกิดอาการของการห่าง อาจจะต้องย้ายที่ย้ายงานย้ายการไกลกัน เขารักคุณจริงไหมรักแบบไหน เออ รักไหมความผูกพันมันมีอยู่อ่ะ อืม มันเป็นความผูกพันใช่ มันเป็นความผูกพันฉันครอบครัวเลยนะ มันอาจจะมีเรื่องราวอยู่ด้วยกันมา หรือมันอาจจะมีความรู้สึกว่า ถึงเวลาต้องแยกหรือห่างกันเพราะความจำเป็นแต่ในอนาคตในวันข้างหน้า ถ้าใครไม่มีใครซะก่อน ถ้าใครยังคงยังคงเป็นความรู้สึก ใครยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังดูมั่นคงอยู่อ่ะ อืม เขาก็ เขาก็หวังไว้ว่าจะกลับมา กันอีกสักครั้งนะจ๊ะ จะกลับมา อีกสักครั้ง เอ่อ อืม เขาจะ take action อะไรไหมกับความสัมพันธ์นี้ เขาจะ take action ไหม The Tower ไม่ take หรอก ใช่ ไม่ take ค่ะ เขาปล่อย ใช่ ใช่ เขาปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามวิถีค่ะ ไม่รู้จะ take ไปทำไม อ่ะ ยังคงช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ ยังคงเป็นกำลังใจกันได้ ยังคงเติมเต็มความสุขกันได้ ก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพิ่มเติม อืม เหมือนจะดูว่าอะไรมันจะเกิดมันจะเกิดอะประมาณเนี้ย ถามว่าถ้ามันถ้าถ้าถ้าคิดมากในความสัมพันธ์มากเกินไปเกิดความเครียดเกิดความกดดัน สร้างระยะห่างค่ะไม่กดดันกันเกินไปเออต่างคนต่างมีวิถีของตัวเองตอนเนี้ย ต่างคนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันตอนเนี้ยมันก็โอเคมันดีอยู่แล้วเขามองว่าสายสัมพันธ์ของเราไม่จำเป็นต้องพูดเยอะมั้งเขาไม่ได้เป็นคนที่จะพูดอะไรเยอะด้วยแหละ อ่าเขาเป็นคนที่ไม่ใช่คำพูด อะไรที่มันเยอะมากไปอย่างเงี้ยค่ะอืม แล้วก็มารู้พูดไปแล้วจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นนิ่งเสีย แล้วทำให้เห็นดีกว่า เออ เขาคิดว่านิ่งๆไปก่อนแล้วทำให้เห็น นิ่งๆไปก่อนแล้วค่อยๆค่อยๆพูด ค่อยๆพูดไม่ต้องจำเป็นต้องรีบเร่งเขาจะปล่อยให้ทุกอย่างมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่าเขาไม่รีบเร่งต่อความสัมพันธ์ค่ะเขาไม่รีบเร่งเลย ไม่รีบเลยไม่รีบ <coughs> ประมาณเนี้ย อืม อ่ะขอไพ่แนะนำให้กับความรักนี้ค่ะ ไพ่แนะนำให้กับความรักนี้หน่อย มันอยู่ได้แหละจริงๆแล้วถ้าเราไม่โฟกัสคุณอาจจะดีลกับราศีตุล เราไม่จำเป็นต้องรีบโฟกัสค่ะใช่ถึงเวลาถึงเวลาทุกอย่างจะหมุนเวียนกลับ มาเอง ทุกอย่างมันเพล็ดไว้หมดแล้วถึงเวลาวันนี้ต้องจากวันหน้าจะกลับมาเพื่อเริ่มต้นกันใหม่ คุณสองคนยังมีความอาลัยอาวรณ์รักความผูกพันกันหนักมากอะ่ะ เพราะฉะนั้นอยู่กันแบบ แบบ มีความต่างคนต่างมีความสุขใช่หวังแค่อย่างเดียวว่าวันวันหนึ่งเวลาจะเยียวยาทุกอย่างวันหนึ่งทุกอย่างจะดีขึ้นวันหนึ่งเติบโตขึ้นความคิดเปลี่ยนไปทุกอย่างจะดีขึ้นมาหมดทุกอย่างเลย อืมเขาคิดอย่างนั้นนะ ความคิดของเขาคือเป็นแบบนั้นนะจ๊ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วย เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ